สวัสดีครับ พบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับ นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์แจกนะครับ ของวัดปราสาทบุญยวาสนะครับปี06นะครับ นี่ครับ มวลสารแน่นๆเลยนะครับ อันนี้ ที่ว่าชื่อว่าพิมพ์แจกนี่ก็แจกสำหรับผู้ไปร่วมงานนะครับ อันนี้ทำพิเศษออกมานะฮะ นี่ครับ นี่ครับ ดูมวลสารนะครับ มวลสารแน่นๆเลยนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ นี้เปิดไปที่200 บาทนะครับ องค์นี้นะฮะ องค์ต่อมานี่เป็นพระสมเด็จ แหวกม่านนะครับ อันนี้ก็พิมพ์นี้มีออกหลายสำนักนะครับบางท่านก็ว่าเป็น หลวงปู่นาคนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อสงวนนะครับ แต่ผมว่าเนื้อหาแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นของหลวงพ่อสงวนนะครับ วัดไผ่พันมือนะครับนี่นะ สมเด็จมหาเสน่ห์นะฮะ ดูเนื้อหานะครับ ถ้าจะเป็นของหลวงปู่นาคจะเนื้อหาจะแน่นกว่านี้นะฮะ นี่ครับ อันนี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ <coughs> อันนี้เปิดไปที่200 บาทนะครับ สมเด็จตรงนี้นะฮะ พิมพ์แหวกมากนะครับ จิบน้ำร้อนหน่อยครับ ยังไม่หายดีนะครับ องค์ต่อมานี่จะเป็น อันนี้พระสมเด็จไม่ทราบที่นะ แต่ว่า เนื้อหาดีมากนะครับเนี่ย นี่มันมีรอยตัวแมงกินนะครับ เป็นรูเนี่ย นี่ครับ แต่เนื้อหาดีมากนะครับ อันนี้ยังหาข้อมูลไม่เจอนะครับ นี่นะฮะ นี่ด้านหลังนะครับ ที่เป็นรูนี่เป็นตัวแมงกินนะครับ แมงที่กินเนื้อพระเนื้อผงนะ ตัวเล็กใสๆนะฮะ ถ้าพระองค์ไหนที่มีราคาเนี่ยต้องเก็บไว้ในซองซิปนะครับซองยานะซองใสนะ เก็บไว้อย่างนี้นะนี่นะซองแบบนี้นะป้องกันนะฮะ อันนี้เปิดไปที่200 บาทนะครับตรงนี้นะฮะไม่มีหักซ่อมนะครับมีแต่ตัวรอยแมงนะ มันก็ใช่ ของพระหล่นนะ ของต่อมาได้เป็นคะแนนนะครับ อันนี้จะเป็นของวัดเกตชัยโยนะครับ รุ่นอนุสรณ์200 ปีนะครับ อันนี้เป็นคะแนนนะครับคะแนนจะหายากกว่า ทั่วไปนะเพราะว่าสร้าง100 องค์จะมีคะแนน1 องค์นะครับ นี่นะฮะ ปี31นะครับวัดเกตชัยโยนะครับรุ่นอนุสรณ์200 ปีนะครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่ด้านหลังจะปั๊มตานะองค์นี้ไม่ได้ปั๊มตานะฮะ องค์นี้เปิดไว้ที่150 บาทนะครับองค์นี้นะครับ150 บาทนะครับ สภาพพอสวยนะฮะ องค์ต่อมาที่ผมได้มา2องค์นะเดี๋ยวให้ดูทีละองค์นะ อันนี้จะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับหลวงพ่อยงยุทธนะครับวัดเขาไม้แดงนะครับด้านหลังจะเป็นยันนะ ปี09นะครับชลบุรีนะฮะ เนื้อแก่ไปทั้งผงน้ำมันนะครับ จะมีด้านหลังจะเป็นยันกลับกับยันธรรมดานะครับ นี่ฮะ องค์นี้สภาพยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะแล้วก็จะมีคราบด้วย <coughs> อันนี้ผมเปิดไปที่180 บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะฮะ คะแนนแหวกมากนะครับหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงปี09นะครับ องค์ต่อมานี่ก็จะเป็นของหลวงพ่อยงยุทธเหมือนกันนะครับแต่ว่าองค์นี้จะค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะ นี่นะ คะแนนแหวกม่านนะครับ สภาพสวยนะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ อันนี้สภาพสวยองค์เมื่อกี้นะครับ นี่นะ องค์ต่อมานี่เป็นคะแนนนะครับแต่ผมเหมือนคะแนน100 ปีนะครับตรงนี้นะ นี่นะ เนี่ยทรงเหมือนคะแนน100 ปีเลยนะครับ ไหนดูเนื้อหานะ คะแนนองค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับ องค์ต่อมานี่อันนี้หักเลยนะฮะแต่ว่าผมชอบมัน มีรอยปิดทองเลยน่าจะเป็นของดีนะฮะแล้วก็ ด้านหลังนี้เขาจานยันไว้นะฮะนี่นะ นี่นะ แต่ไม่ทราบเกจิอาจารย์นะครับ เนี่ยปิดทองคำแท้นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นพวก น้ำยาอะไรบางอย่างนะครับที่เขาติดไว้นะฮะ แล้วก็จานยันดินสอไว้นะครับตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้จะมีคราบทองคำนะฮะ พิมพ์ทรงคล้ายๆหลวงปู่นาคนะครับแต่ว่าผมยังหาพิมพ์ไม่เจอนะฮะ นี่นะอันนี้หักมานี่นะฮะ นี่นะครับอันนี้รอยกระจานยันไว้นะครับ เป็นรอยดินสอนะครับ หักอย่างนี้ก็เอา180 บาทแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับ180 บาทนะฮะ องค์ต่อมานี่จะเป็น คะแนนนะครับคล้ายองค์นี้คล้ายๆคะแนน ซุ้มโยของวัดปราสาทเลยนะครับ ตรงนี้เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อขาวนะฮะ องค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับนี่นะเนื้อขาวนะฮะ นี่นะ เนื้อไปทางวัดปราสาทเลยนะครับ โซนขาวนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์วัดเกตนะครับองค์นี้นะฮะนี่ฮะ สวยเลยนะครับนี่ เหมือนพิมพ์วัดเกตนอกพิมพ์นะฮะ นี่นะไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์นี้เปิดไปที่300 บาทนะครับองค์นี้นะสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ผมเคยมีองค์นะฮะจะหักตรงนี้ครับบันด้านบนนะฮะ อันนี้เป็นสมเด็จโอ้โหนี่เนื้อหาแบบหนึกนุ่มนะครับ นี่นะฮะ เป็นพิมพ์3ชั้นนะครับ ไหนดูเนื้อหานะฮะ นี่ฮะ คล้ายๆพิมพ์เจดีย์เลยนะครับ ของวัดระฆังเลยนะฮะ ดูเอาที่ชอบนะครับพิจารณาเอานะครับ นี่ฮะ องค์นี้เปิดไปที่300 บาทนะครับองค์นี้นะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ เนื้อหามันมากเลยนะฮะองค์นี้นะ คล้ายๆพิมพ์เจดีย์นะครับหรือว่าเกศบัวตูมนะฮะ300 บาทนะครับองค์นี้นะครับ องค์ต่อมานี้เป็น พระพิมพ์พระพุทธนะครับอันนี้จะน่าจะเป็นเกจิอาจารย์นะครับ องค์นี้เนื้อหานี้ก็ดีนะครับ นี่นะแต่ผมยังหาที่ไม่เจอนะครับ นี่ครับ องค์นี้เปิดที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ คุ้นๆนะครับแต่นึกไม่ออกแล้วก็หาไม่เจอนะครับ เนื้อหาดีมากนะครับ องค์สุดท้ายนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะครับ เนี่ยเนื้อผงนะครับด้านหลังคล้ายๆฝังเพชรหน้าตั้งนะครับตรงนี้นะ นี่นะเป็นเนื้อว่านนะครับ ไม่ทราบวัดไม่ทราบที่เนี่ยอันนี้ นี่นะ นี่จะเป็นของฝีมือทางใต้เลยนะครับจะฝังเพชรหน้าตั้งนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะ เป็นคล้ายเชือกหรือว่าเป็น สายสิญจน์หรือว่าเป็น ผ้าจีวรนะฮะ นี่ เพชรหน้าตั้งก็เป็นแร่ชนิดหนึ่งนะครับ นี่นะมันก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะ องค์นี้เปิดไปที่150 บาทนะครับองค์นี้นะครับไม่ทราบที่นะฮะ150 บาทนะครับ ครับผม สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ